ภาพแต่ละภาพที่ยานได้ส่งมาให้เราดูกัน เป็นภาพแรกที่หุ่นยนต์สำรวจ จากยานถ่ายได้หลังจากลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารได้สำเร็จเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากภาพเราจะเห็นลักษณะของพื้นผิวดาวอังคารที่เต็มไปด้วยหินนะคะ หลังจากถ่ายภาพนี้เรียบร้อยหุ่นยนต์สำรวจก็ยังส่งภาพลักษณะพื้นดินของดาวกลับมาให้ nasa เรื่อยๆ แต่ล่าสุดมีภาพหนึ่งเป็นที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเผยรายละเอียดของพื้นผิวดาวอังคารในแบบที่คมชัดที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมานะคะ nasa บอกค่ะว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เป็นภาพพาโนรามาที่หมุนได้รอบทิศสวยมากเลยค่ะ จากนั้นก็เลยตกแต่งภาพท้องฟ้าเข้าประกอบกับไฟล์พื้นผิวดาวที่ได้มาจากหุ่นยนต์สำรวจ ซึ่งก็ก่อให้เกิดเป็นทิวทัศน์สวยงามน่าพิศวงของดาวอังคาร อย่างไรก็ตาม nasa ระบุนะคะว่าท้องฟ้าจริงของดาวเนี่ยจะไม่ได้สว่างแล้วก็ระยิบระยับมากกว่านี้ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะคะ บนโลกเราไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้เลยนะ นี่คือดวงดาวที่มองเห็นได้จากดาวอังคารนะคะ ภาพนี้ก็มียอดแชร์บนโลกโซเชียลหลายล้านครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้หุ่นยนต์สำรวจของ nasa ยังคงเดินหน้าเก็บตัวอย่างดินแล้วก็ค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณภารกิจนี้ได้รับความสนใจมากนะคะเพราะ